จ้า พ้อกันอีกเช่นเคยค่ะ กับแปลงหอมสยามนาโนนค่ะ บ่มีน้ำอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะ อีพ่ออีแม่แหวกให้เบิ่งเลยค่ะ ไม่เคยมีน้ำค่ะ แต่ว่าข้าวก็ยังแตกกอดีค่ะ เพราะว่าเป็นหอมสยาม หอมสยามข้าวพันธุ์ดีค่ะ อีพ่ออีแม่ ปลูกไสก็งามค่ะ เป็นข้าวทนแล้งได้ดีค่ะ เบิ่งเอาค่ะ ขนาดบ่มีน้ำเด้นี่ค่ะ อีพ่ออีแม่ ทนแล้งทนโรคเด้อค่ะ ผลผลิตสูง เป็นตาเฮ็ดตาทำค่ะ อีพ่ออีแม่ หอมสยามข้าวจ้าวเตี้ยนาปีจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันตอนค่ำๆอีกเช่นเคยค่ะ อีพ่ออีแม่ กับแปลงหอมสยามนาโนนค่ะ บ่มีน้ำคือเก่านั่นล่ะค่ะ อีพ่ออีแม่ แปลงนี้ มีแต่รอน้ำฝน ฝนตกมากะบ่โหงจักเทื่อค่ะ เพราะว่าปีนี้แล้งหลาย แต่ว่าข้าวเฮา การแตกกอก็ดีคือเก่า เพราะหอมสยามเป็นข้าวพันธุ์เตี้ย แล้วก็ทนโรคทนแล้ง ก็เลยงามคือเก่านะคะ บ่มีน้ำ คือจั่งอีพ่ออีแม่เห็นนั่นล่ะ แห้งกินดิน แต่ว่าข้าวเฮาก็ทนแล้ง ทนแล้ง แล้วก็อยู่ได้คือเก่าค่ะ หอมสยามนาโนน ปลูกได้ทุกสภาพดินค่ะ นาโนน นาลุ่ม นาโคก นาหนอง ปลูกได้เบิดค่ะ หอมสยามเป็นข้าวพันธุ์เตี้ยค่ะ อีพ่ออีแม่ แต่ละให้ผลผลิตดี ให้ผลผลิตสูง ความหอมนุ่ม เทียบเท่าดอกมะลิเด้อค่ะ อีพ่ออีแม่ฝากไว้ในเด้อค่ะ หอมสยาม หอมสยามนาโนนจ้า